เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านครับรถบ้านเดิมๆแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่รถประมูล พร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ประตูเซ็นทรัลล็อกครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองขี่ทางไกลสบายสภาพดีครับตัวรถยังสวยสีสันยังสวยตามนี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆไม่ขาดนะครับใช้งานได้เลยราคาสุดคุ้ม นะครับห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ห้องเครื่องเดิมครับเดิมๆบางๆ สะอาด สนใจก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปดูทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นอำเภอพลขอนแก่นนะครับ ซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภาษีตุลาหกเจ็ดนะครับใช้กันยาวๆเป็นปลายปี สนใจใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ